สวัสดีค่ะ นี่พามาดูเห็ดอีก มัน ดูทุกคนตะปุตะปี้เต็มเลย ครับ ว่าไง
ป้ายิ้ม
ครับ
วันนี้ป้าไหมเปิดร้านปะ
เปิด
เปิดร้านซื้อน้ำอ่ะ
อืม
โอเคผมจะไปซื้อน้ำไปขี่ยายซื้อน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวไปพร้อมกัน ใครเคยเห็นเห็ดอันนี้มั่งทุกคน ฉันเห็นฉันโรคจิต ฉันชอบ เปรียบเสมือน หน้าคนที่เราเกลียด ที่เราเกลียดมันนะคะ โรคจิต ฉันเป็นคนโรคจิต พี่ พี่ ออก เต็มเลย ดำๆนะเต็มเลย กรอบหลบแม่ หลบแม่ก่อน ให้แม่หาเห็ดก่อน จะเห่าทำไม บรรยากาศยามเย็น อันนี้คือตัดตัดหญ้าแล้วนะคะ ตัดหญ้าแล้ว อุ้ย ไม่มีเห็ดให้เหยียบประกอบ นี่คือเราตัดหญ้าแล้วนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้ กล้วยหักอีกแล้ว โอ้ แก่หรือยังเนาะ ยังไม่แก่เลย นี่ก็ยังไม่แก่ ได้อยู่อันนี้ อันนี้ได้อยู่ อันนี้ดิ หักแล้ว เอาไว้ให้ไปบ่มให้กระต่ายกิน ก็จะไปเดินหาเห็ด ยุงเยอะขี้เกียจ วันนี้อากาศดีจัง ไม่ร้อนเลย ดูท่าทางฝนจะตก จดแล้วก็ ไอโบ้เหรอ โบโบ้ ลุยกอบสู้เขาได้เปล่า ไม่ได้หรอกดูเยินมาเลย ไปเดี๋ยวกลับบ้านแล้วลูก วันนี้ก็มาให้ดูแค่นี้นะคะให้มาดูเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ใครรู้เม้นบอกหน่อยนะคะ กินไม่น่าจะกินไม่ได้ ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้า ชอบ ช่องสาวลาวบ่าวอ่างทองก็กด ติดตามกด แชร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ สนุกดี ขนมปังเยอะ ชอบ เปรียบเห็ดอันนี้เหมือนหน้ามึงนะ เหมือนหน้ามึงอะ จะเหยียบนี่เลยฟืบ เล็บกระดำเนี่ยเหยียบขยี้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  เนี่ยหน้ามึง